เมื่อเมียเขาตายแล้วไอ้ผู้ชายไปได้กับหมอผี ความวุ่นวายก็เริ่มต้นขึ้นเมื่ออีผีมาทวงผัวเธอคืน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Over Her Dead Body แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง อีผีหรืออีหมอจะได้ผัวไปละงานนี้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่งานแต่งงานของหนุ่มเฮนรี่และสาวเคทซึ่งงานนี้สาวเคทขอลงมือเป็น organize ซะเอง เพราะว่าความจู้จี้ของเธอนั้นก็ไม่เป็นสองรองใคร เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียด เพื่อให้งานแต่งของเธอออกมาเป๊ะปังที่สุด เล่นเอาเหล่าพนักงานสาวเสิร์ฟนั้นปวดหัวไปตามๆกัน และอีกหนึ่งสิ่งที่สาวเคทออเดอร์มาในงานแต่งของเธอ ก็คือรูปปั้นนางฟ้าที่แกะสลักจากน้ำแข็ง แต่พอมาส่งสาวเคทก็ไม่ถูกใจ นางฟ้าที่ไหนมันไม่มีปีกคะคุณลุง คนแกะน้ำแข็งก็บอกก็นางฟ้ามันอยู่บนฟ้าแล้วจะมีปีกไว้ทำห่าอะไร เคทก็บอกไม่รู้แหละนี่ไม่ใช่ที่ฉันออเดอร์ ช่างแกะก็โมโหแล้วก็กำลังถอยรถกลับไป แต่ถอยไปผิดทางอีเคทก็กลัวจะไปชนต้นไม้กู เธอก็เลยรีบวิ่งไปบอกให้เขานั้นหยุดรถ แต่พอรถนั้นหยุดแล้วปรากฏว่าอีก้อนน้ำแข็งนางฟ้านั้นมันไม่หยุด น้ำแข็งแกะสลักนางฟ้าหนักหลายสิบกิโล ก็ล้มลงฟาดหัวอีเคทจนเธอนั้น dead ห่าไปเรียบร้อย ลืมตามาอีกทีเธอก็มาโผล่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาปุ๊บก็บ่นไม่หยุดปากบอกว่าฉันกำลังจะแต่งงาน แต่สาวที่อยู่ตรงหน้าก็บอกว่าเธอหุบปากทีจะได้ไหม เธอนั้นตายห่าไปแล้วโดนน้ำแข็งทับกระบาล เคทก็ถามว่าแล้วเธอเป็นใคร สาวคนนั้นก็บอกว่าเธอเป็นนางฟ้า เคทก็บอกว่านางฟ้าอะไรไม่มีปีกกูไม่เชื่อ นางฟ้าก็บอกอีนี่พูดมากกูไปดีกว่า จากนั้นหนังก็ตัดมาเราจะได้พบกับแอชลีย์สาวที่ทำอาชีพเป็นหมอผีสื่อสารทางจิตกับคนตาย แต่ดูเหมือนแท้จริงแล้วเธอก็จะเดามั่วซะมากกว่า เธอมีเพื่อนซี้อยู่หนึ่งคนที่มีชื่อว่าแดน เกย์หนุ่มที่คอยมาเยี่ยมเธอที่บ้าน ตอนนั้นเองก็ดูเหมือนจะมีลูกค้ามาที่บ้านของเธอ เป็นสาวโคลอี้กับไอ้บักเฮนรี่ โคลอี้ที่เห็นพี่ชายต้องจมอยู่ในความทุกข์ที่สูญเสียคู่หมั้นอย่างเคทไปในวันแต่งงานทำให้เขาจมอยู่กับความเศร้ามานานนับปีทำงานเสร็จก็กลับบ้านเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ยอม move on สักที โคลอี้คิดว่าพาเขามาคุยกับแอชลีย์ให้เธอติดต่อกับวิญญาณของเคทเผื่อว่าจะช่วยให้เขานั้นกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง แต่ดูเหมือนขณะที่กำลังจะทำพิธี อีบักแดนเพื่อนตัวดีก็ทำไฟไหม้ครัว จนหนุ่มเฮนรี่นั้นบอกว่าผมขอตัวกลับก่อนจะดีกว่า เขาเป็นสัตวแพทย์ที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพรรค์นี้อยู่แล้ว ที่ยอมมาก็เพราะว่าอีน้องสาวตัวดีนั้นมามาเล้าหรือ เธอพยายามนัดสาวคนใหม่ๆให้พี่ชายของเธอไปออกเดทด้วย แต่ดูเหมือนเขาก็ยังจะคอยปฏิเสธอยู่ร่ำไป ต่อมาโคลอี้จึงตัดสินใจมาหาแอชลีย์เธอเอาไดอารี่ของเคทที่เขียนเรื่องราวต่างๆ ระหว่างเธอกับเฮนรี่ เอามาให้หมอผีสาวอ่านเพื่อเป็นข้อมูล แอชลีย์ก็บอกแบบนี้มันเข้าข่ายต้มตุ๋นชัดๆโคลอี้ก็ขอร้องให้เธอช่วยโกหกแค่เพียงครั้งเดียว ให้พี่ชายของเธอได้ move on ดีกว่าให้เขาทนทุกข์เป็นโสดอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต แอชลีย์ก็เลยยอมตกลงที่จะช่วย วันต่อมาเธอก็แกล้งไปเจอเขาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ระหว่างยืนเลือกผักคะน้าเธอก็แกล้งว่ามีนิมิตเข้ามาในหัว เรื่องราวของเฮนรี่กับเคทแฟนเก่าที่ตายไป เธอก็พูดออกมาอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะกูไม่ได้ดูแม่นหรอกกูอ่านมาจากไดอารี่ทั้งคู่ก็เลยไปนั่งคุยกันต่อที่ร้านอาหารแอชลีย์ก็จัดมาอีกเรื่องจนไอ้หนุ่มเฮนรี่นั้นเริ่มจะเชื่อวันต่อมาเขาจึงขอท้าพิสูจน์เธออีกครั้งแต่ไปไปมาๆหมอเหมอไม่ได้ดูหรอกออกมานั่งหาอะไรแดกกันกระหนงกระหนิงและตอนนั้นเองเราก็จะเห็นว่าวิญญาณของเคสนั้นมายืนถลึงตาอยู่ที่หลังรถดูเหมือนว่าเธอจะหึงหวงเขาเป็นอย่างมากตอนนั้นผีอีเคสกำลังโมโหเดินไปตามท้องถนนและเธอก็บังเอิญไปเจอกับวิญญาณของไอ้ช่างแกะสลักน้ำแข็งที่เพิ่งตายได้ไม่นานจากเหตุการณ์เมาแล้วขับเคสก็ถามเขาว่าแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เขาก็บอกว่านางฟ้าส่งเขามาทำภารกิจที่ยังค้างคาเคสจึงเดาว่าเธอก็คงมีภารกิจของเธอเหมือนกันนั่นก็คือการปกป้องเฮนรี่อีผีเคสไม่รอช้ารีบไปที่บ้านของแม่สาวแอชลีย์แกล้งทำทีว่าเพื่อนสนิทของเธอเพิ่งตายจากไปอยากจะให้หมอผีอย่างเธอติดต่อเพื่อจะได้คุยกับเพื่อนแอชลีย์ก็ให้ไอผีเคสเข้ามาในห้องโดยที่เธอไม่รู้ว่าสาวที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นมันเป็นผีตอนนั้นอีผีเคสก็เริ่มแสดงอภินิหารต่อว่าแอชลีย์ว่าเธอกำลังโกหกกับเฮนรี่พูดแทนคู่หมั้นที่ตายไปของเขาโดยที่เธอไม่ต้องการเลิกยุ่งกับเฮนรี่ซะไม่อย่างนั้นชีวิตเธอจะเจอแต่ความวุ่นวายแอชลีย์ก็ตกใจและรีบขอให้เคสนั้นกลับไปต่อมาเฮนรี่ที่ดูเหมือนตอนนี้จะเริ่มติดใจเพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้คุยกับแอชลีย์เขาก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นแต่แล้ววันนี้ตอนที่เขากลับไปหาเธอก็ดูเหมือนว่าแอชลีย์จะเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแม้แต่เพื่อนสนิทอย่างแดนก็ไม่ให้เข้าไปเธอตะโกนบอกว่าเธอป่วยไม่สบายอย่างหนักถ้าเธอหายแล้วเธอจะรีบติดต่อกลับไปหลังจากนั้นหนุ่มเฮนรี่ก็คอยโทรมาติดต่อถามไถ่อาการป่วยของเธอว่าดีขึ้นหรือยังแต่ดูเหมือนแอชลีย์ก็ยังไม่กล้าที่จะตอบเขาเฮนรี่ยังคอยซื้อขนมมาฝากเธอไว้ที่หน้าห้องและดูเหมือนเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเธอจะติดต่อกลับมาหลายวันต่อมาโคลอี้มาหาเธอถึงที่บ้านพร้อมกับรูปถ่ายของเคสที่ตายจากไปแอชลีย์เห็นรูปถ่ายของเคสก็รู้ทันทีว่าเธอโดนอีผีหลอกเข้าให้แล้วเธอรีบวิ่งกลับขึ้นไปบนห้องแล้วก็ปิดประตูพร้อมกับตะโกนเรียกว่ามึงอยู่ไหนล่ะอีผีตัวดีหันหลังมาอีกทีอีผีเคสก็ปรากฏตัวแอชลีย์ก็ว่าอีผีว่ามึงหลอกกูทำไมฉันแค่หวังดีอยากจะให้เขานั้นหายทุกข์ใจแต่อีผีเคสก็บอกฉันรู้นะเธอก็แอบชอบผัวฉันอยู่เหมือนกันแต่โทษทีหน้าอย่างเธอคงไม่ใช่สเปคเขาหรอกจ้ะผีสาวเคสนึกว่าภารกิจที่เธอถูกส่งตัวกลับมาก็เพื่อปกป้องเฮนรี่จากสาวแอชลีย์แต่แอชลีย์ก็บอกว่าเธอตายไปแล้วจะมัวมายึดติดอยู่ทำไมต้องปล่อยให้เขาไปมีความสุขเริ่มต้นใหม่ได้แล้วแต่ผีเคสก็ไม่ยอมบอกมึงอยากได้ก็ลองดูแอชลีย์บอกเดี๋ยวกูลองแน่เดี๋ยวเจอกันเธอรีบแต่งตัวแต่งหน้าไปหาเขาที่คลินิกเฮนรี่เห็นเธอก็ดีใจที่เธอนั้นหายป่วยเธอก็มากอดขอบคุณเขาที่คอยส่งขนมและคอยโทรถามอาการแถมยังบอกว่าเดี๋ยวว่างๆเรามาเจอกันเปิดศึกแบบนี้อีผีเคสไม่อยู่เฉยแน่ต่อมาขณะที่สาวแอชลีย์นั้นไปที่ยิมกูก็กำลังอาบน้ำสระผมสบายใจเฉิบแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีเสียงประกาศบอกว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ให้ทุกคนรีบอพยพเธอก็รีบวิ่งล่อนจ้อนออกมาทั้งๆที่แชมพูยังเต็มหัวกระบาลและแล้วเธอก็ได้รู้ว่าเป็นฝีมือของอีผีเคสนั้นมาแกล้งเธอฝากไว้ก่อนเธออีผีกูไม่ยอมแน่วันต่อมาเธอก็ได้ไปออกเดทกับเฮนรี่อีกครั้งและดูเหมือนครั้งนี้ทั้งคู่ก็จะได้จูบกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กระเถิบขึ้นไปอีกขั้นหลังจากเฮนรี่กลับไปอีผีเคสก็มาคุยกับเธอ บอกว่ามึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอกัน หลังจากนั้นอีผีเคสก็คอยมาหลอกหลอนเธอให้เธอเกิดความสับสนแอชลีย์ทนไม่ไหวก็เลยไปขอพบกับบาทหลวงอาจารย์ของเธอเพื่อมาขอร้องให้เขาไปช่วยไล่อีผีขี้หึงออกไปจากชีวิตเธอพาอาจารย์ของเธอกลับมาที่ห้องของเธอเมื่ออาจารย์เธอเริ่มร่ายคาถาอีผีเคสก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าอีผีก็เริ่มท้าทายบอกมึงจะทำอะไรกูได้แต่แล้วดูเหมือนตอนนั้นคาถาของอาจารย์เธอก็จะเริ่มสำลิดผลอีผีเคสเริ่มย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแอชลีย์ก็บอกดีค่ะอาจารย์พูดต่อเลยอีผีเคสเริ่มร้องขอชีวิตจนดูเหมือนวิญญาณของเธอนั้นจะถูกย่อยสลายหายไปแอชลีย์ก็บอกอาจารย์นี่สุดยอดหมอปลายังสู้ไม่ได้เธอก็ดีใจเสร็จภารกิจส่งเขากลับบ้านแต่พออาจารย์เธอออกไปอีผีเคสก็โผล่มาเต็มตัวเหมือนเดิมอีผีเคสมันแกล้งหลอกเธอแท้จริงแล้วมันไม่ได้เจ็บปวดอะไรคราวนี้แหละมึงอีผีก็จัดชุดใหญ่เล่าเรื่องนู่นนี่นั่นไม่หยุดปากน่ารำคาญชะมัดไม่ว่าเธอจะทำอะไรแปรงฟันอ่านหนังสือมันก็จ้อไม่หยุดปากจนเธอนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอีผีเวรถึงตอนนี้แอชลีย์ก็ทนไม่ไหวแล้วเธอก็บอกกับเคสว่ากูยอมแพ้แล้วกูไม่ยุ่งกับผัวมึงก็ได้แต่ก่อนจะไปมึงมีอะไรจะฝากบอกเฮนรี่ไหมเพราะว่ายังไงเฮนรี่ก็ต้องมาหาเธออย่างแน่นอนวันนั้นเองเฮนรี่ก็มาหาเธอเคสจึงได้ติดต่อพูดคุยกับเฮนรี่เป็นครั้งแรกเขาก็เริ่มถามถึงอาหารโปรดและสัตว์เลี้ยงของเธอแอชลีย์ก็ตอบถูกหมดเพราะว่าอีผีเคสนั้นเป็นคนบอกแต่แล้วก็เป็นอีกทีที่แอชลีย์เอาคืนอีผีเคสเธอโกหกเฮนรี่ว่าอีผีเคสมันบอกว่าอยากให้เขานั้นมีความสุขกับเธอผีเคสก็เดือดปุดๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้วันต่อมาเธอก็ไปรังควานแอชลีย์ขณะที่เธอกำลังทำงานจนไฟละเกือบไหม้หน้ากูละอีผีเวรต่อมาเฮนรี่ก็พาแอชลีย์ไปเที่ยวสุดสัปดาห์ผีเคสก็พยายามทำทุกวิถีทางไม่ให้ทั้งคู่นั้นมีอะไรกันแต่ไม่ว่าจะพยายามก่อกวนขนาดไหนสุดท้ายแอชลีย์ก็ได้กินโซยตีหมี่เกี๊ยวของเฮนรี่เรียบร้อยหลายวันต่อมาเฮนรี่ได้นัดกินอาหารกลางวันกับโคลอี้น้องสาวและได้บอกข่าวดีว่าตอนนี้เขาได้ move on แล้วกำลังเดทอยู่กับแอชลีย์แม่หมอผีสาวโคลอี้ได้ยินก็รู้สึกโกรธที่แอชลีย์นั้นทำเกินที่เธอขอคืนนั้นโคลอี้จึงรีบไปที่บ้านของเธอเพื่อขอไดอารี่ของเคสคืนเธอกลัวว่าพี่ชายนั้นจะโดนหลอกถึงแม้แอชลีย์จะพยายามบอกว่าเธอนั้นเป็นห่วงเขาจริงๆแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นเฮนรี่ก็โผล่มาและได้เห็นไดอารี่ของเคสเฮนรี่จึงรู้ว่าที่ผ่านมาแอชลีย์นั้นหลอกเขาคืนนั้นแอชลีย์ก็เสียใจมานอนร้องไห้อยู่กับแดนแต่แล้วปลอบไปปลอบมาอีแดนก็จุ๊บปากเธอแอชลีย์ก็ตกใจบอกมึงเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอวะแดนก็บอกว่าเปล่ากูไม่ได้เป็นเกย์ที่ผ่านมาเขาแกล้งเป็นเกย์เพราะเขาอยากอยู่ใกล้เธอแอชลีย์จึงขอให้เขานั้นกลับไปเพราะว่าตอนนี้เธอยังสับสนวันต่อมาโคลอี้ก็ไปขอโทษพี่ชายของเธอเพราะที่ทำไปทั้งหมดเธอก็แค่หวังดีเย็นวันนั้นเฮนรี่จึงไปดักพบแอชลีย์เขาบอกว่าเขาอ่านดูในไดอารี่ทั้งหมดแล้วมีบางเรื่องที่เธอรู้แต่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในไดอารี่แอชลีย์จึงบอกความจริงกับเขาว่าเธอสามารถติดต่อกับเคสได้จริงๆและความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขานั้นก็เป็นของจริงแต่วิญญาณของเคสก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยตั้งแต่ที่เฮนรี่กับเธอนั้นเลิกกันเฮนรี่ฟังจบเขาก็จากไปทั้งคู่ก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติของตัวเองพยายามเปิดใจให้คนใหม่ๆแต่ดูเหมือนคนที่ใช่มันก็จะไม่ได้หากันง่ายๆสุดท้ายเฮนรี่ก็กลับมาจมอยู่กับความทุกข์ตามเดิมโดยวิญญาณของเคสก็ได้แต่มองเขาอย่างเป็นห่วงอยู่ไก ล้ๆ ทางด้านแดนก็มาขอโทษแอชลีย์ที่แกล้งเป็นเกย์มาตลอด ห้า ปีเพื่ออยู่ใกล้เธอ แต่เขาก็ขอให้เธอนั้นมองอีกมุม และอยากให้เธอนั้นให้โอกาสเขาอีกครั้ง ทางด้านผีเคทก็ได้แต่ห่วงที่เฮนรี่จมอยู่กับความทุกข์ ตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับผีช่างแกะสลักน้ำแข็งอีกครั้ง เขามาถามเธอว่าเธอทำภารกิจสำเร็จแล้วหรือยัง เธอก็บอกว่าเรียบร้อย ผีช่างก็บอกว่าไม่จริงหรอก ถ้าเธอทำภารกิจสำเร็จป่านนี้เธอกลับไปอยู่สวรรค์แล้ว ผีช่างก็ถามเธอว่าแล้วสิ่งที่เธอต้องการนั้นคืออะไร เธอก็บอกว่าเธออยากเห็นเฮนรี่นั้นมีความสุข ผีช่างก็ถามต่อว่าแล้วอะไรที่ทำให้เฮนรี่นั้นมีความสุข ซึ่งดูเหมือนเธอก็จะรู้อยู่แก่ใจ ผีช่างพูดเสร็จเขาก็กลับไปอยู่บนสวรรค์ เพราะว่าภารกิจของเขานั่นก็คือให้เธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง เคทจึงกลับไปปรากฏกายให้แอชลีย์เห็นอีกครั้ง เพื่อขอร้องให้เธอนั้นกลับไปคุยกับเฮนรี่ แต่แอชลีย์ก็บอกว่าตอนนี้เธอ move on แล้ว และกำลังจะไปออกเดทกับไอแดนที่ลาสเวกัส เมื่อเธอเปลี่ยนใจแอชลีย์ไม่ได้ เธอก็พยายามไปสื่อสารกับเฮนรี่แต่ดูเหมือนเขาก็จะไม่ได้ยิน แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นอีนกแก้วที่เขานั้นเลี้ยงไว้ เคทจึงได้สื่อสารกับเฮนรี่ผ่านนกแก้วตัวนั้น และบอกให้เฮนรี่รีบไปหาแอชลีย์ที่สนามบิน สุดท้ายเขาก็ตามมาที่สนามบินทันก่อนที่เธอจะขึ้นเครื่อง แอชลีย์ก็ได้เห็นว่าเคทนั้นมากับเขาด้วย เฮนรี่ก็ได้ถามเคทว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆใช่ไหม เคทก็บอกว่าเธออยากเห็นเขานั้นมีความสุข สุดท้ายแอชลีย์ก็ยอมใจอ่อน และได้กลับมาคืนดีกับเฮนรี่อีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กำลังจะจัดพิธีแต่งงาน ไอ้บักแดนที่ผิดหวังจากแอชลีย์มา ก็ได้มาพบรักครั้งใหม่กับโคอี้น้องสาวของเฮนรี่ และขณะที่แอชลีย์กำลังเดินเข้าพิธีแต่งงาน เธอก็ได้พบกับผีเคท เธอขอบคุณเคทที่ยอมทำสิ่งนี้ และปล่อยให้ทั้งคู่นั้นมีความสุข เธอสัญญาว่าจะดูแลเฮนรี่เป็นอย่างดี และหลังจากทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกัน วิญญาณของเคทก็ได้กลับไปบนสวรรค์ และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Over Her Dead Body ความรักที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การทำเพื่อความสุขของตัวเอง แต่มันคือการที่ได้เห็นคนที่เรารักนั้นมีความสุข อย่างที่เคทได้เข้าใจและปล่อยให้เฮนรี่ได้มีความสุขกับรักครั้งใหม่สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Over Her Dead Body ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนน ถ้าเพื่อนๆชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะสมัครสมาชิกช่องของเราก็เริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท หรือจะ donate เลี้ยงหนมเลี้ยงน้ำผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ